นะคะ ขอบคุณค่ะ คุณลุงศักดิ์ออนไลน์บอกขอบคุณครับ <laughs> พ่อไม่กินน้ำมะพร้าวแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำอังคารที่
ฮะ ไม่กินแล้วเหรอ
อืม
สามสิบ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มันกินเลยนะ
ค่ะ
อืม
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
มะพร้าวอ่อน
ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่
อืม
มะพร้าวอ่อน
จังหวัดเชียงใหม่
อืม
วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
กินหมดแล้ว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
จริงเลย อืม
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรี
อืม เยอะนะเนี่ยน้ำ
อืม
เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันสิบแปด คน
ลูกใหญ่
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ดำเนินงานมาแล้ว
น้ำมะพร้าวอย่างเยอะเลยอ่ะ
ลูกใหญ่
หกสิบปี มีการสร้างกลยุทธ์เพื่อสร้างความยั่งยืน หก ด้าน อาทิ ด้านนวัตกรรมเศรษฐกิจฐานชีวภาพ ด้านนวัตกรรมการแพทย์ สุขภาพ และการดูแลผู้สูงอายุ ด้านล้านนาสร้างสรรค์เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกำหนดแผนดำเนินงานคือ
ขอบคุณสี่พันสี่ร้อย ไลค์นะคะ
การเป็นผู้นำด้าน Smart Bio Agriculture และเป็นต้นแบบ
อืม อะไรนะ
<laughs> สี่พันสี่ร้อยไลค์
การขับเคลื่อนนาโนเศรษฐกิจของประเทศ
อืม
รวมถึงการปั้น
<laughs>
Creative Startup ให้เกิดเป็นรูปธรรม มีการผลักดันให้เกิดย่านนวัตกรรมทางการแพทย์และสุขภาพของเชียงใหม่ มุ่งสู่การเป็นเมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ ด้านการใช้พลังงานทดแทน มีการสร้างต้นแบบลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม
ง่วงนอนแล้วเหรอ
ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัย
ง่วงนอนยัง
พร้อมดึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ร่วมจัดการ
อืม
เดี๋ยวจะไปแปรงฟันเหรอ
เมืองอัจฉริยะ เพื่อสร้างกำลังคนที่มีทักษะด้านต่างๆ
อืม
นำไปสู่การสร้างนวัตกรรมในภาคธุรกิจอย่างยั่งยืน เวลา สิบสองนาฬิกาแปดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศูนย์ส่งเสริมพุทธพลัง ผู้สูงอายุมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่
อืม
ซึ่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมกับกรมธนารักษ์จัดตั้งขึ้น
บนป่าแดด
เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุของประเทศไทยอย่างเต็มที่ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และเป็นศูนย์แบบสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ตลอดจนเป็นศูนย์กลางในการให้บริการเสริมสุขภาพ และให้บริการรักษาพยาบาลผู้สูงอายุแบบพหุศาสตร์ โดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้พัฒนาปรับปรุงพื้นที่รกร้างเดิมมาเป็นศูนย์ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่ออาคารสิริพฤทธิพล หมายถึงอาคารที่เป็นแหล่งเสริมสร้างกำลังให้สมบูรณ์
สี่
พร้อมพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสทประดับที่ชื่ออาคาร
โอ้โห อันนั้นของแม่ ไอ้ เผือกเผือกแม่แข็งปึ้งเลย
ศูนย์ส่งเสริมพุทธพลังผู้สูงอายุดำเนินการจากแนวคิดที่ต้องการยึดช่วงที่แข็งแรง
เผือกต้มแม่แข็งปังเลย
ต้ม
ของผู้สูงอายุในการยืดให้นานที่สุด
ต้องต้ม ต้มมัน
จึงเน้นการป้องกันและสร้างเสริม
ต้ม
เผือกต้ม
สุขภาพมากกว่า
ไฟฟ้า
ยังแข็งเลย
การรักษา เพื่อให้เป็นไปตามนิยาม
ต้มไฟฟ้าไม่ได้อะ
Active Aging
ต้องต้มมัน
ขององค์การอนามัยโลก
ต้มเตาแก๊ส
ภายในมี
อืม
หก
เนี่ย
ไฟ
อาคาร เปิดให้บริการ
ไฟไม่
แข็ง
เมื่อปี สองพันห้า
แรง
ไม่ซุยเลยอ่ะ
ร้อยหกสิบห้าประกอบด้วยอาคารพยอม
อืม
บริการด้านเวชภัณฑ์และผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพเพื่อผู้สูงอายุ
ต้มเตาแก๊สอะ นึ่งกันแหละ
โอกาสนี้ทอดพระเนตรการใช้สมุนไพรเพื่อผู้สูงอายุอาทิ
นึ่งดีกว่า เปลือกมันนึ่ง
ตำรับยาแก้ลิบลิ่มดำ
นี่เขาต้ม
มีสรรพคุณแก้ไข้ปวดศีรษะท้องเสีย
ในเอ้ยนี่เขาก็นึ่งนะ
อาหารสำหรับผู้สูงอายุและผู้มีปัญหาเรื่องการ
อืม นึ่งที่นี่อะ
นึ่งเนี่ย
กินอาทิ โปรตีนไฮโดรไลเซตจากรำข้าวหอม
เตาแก๊สว่ะ
นึ่งเตาไฟฟ้า
มะลิ ผลิตภัณฑ์ชุมชนอำนวยความสะดวกผู้สูงอายุอาทิ
ว่าเตาไฟฟ้าไม่ดี แข็ง
เก้าอี้บุญส่งรุ่นที่สามเก้าอี้นั่งขับถ่ายแบบเคลื่อนย้าย
ไม่นุ่นไม่นุ่ม
แข็งปังเลยไม่
ได้ มี
อืม
ซุยเลย
อุปกรณ์รองนั่งสำหรับผู้สูงอายุใช้วัสดุไม้ไผ่ในท้องถิ่น
ว้า มัน ก็แข็ง
อาคารตะล่อมบริการห้องฝึกอบรมผู้สูงอายุและผู้เกี่ยวข้อง
อืมแบตแม่เหลือยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ด้านการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ
อืม
มีคลินิกเวชกรรม โดยได้ทอดพระเนตรการตรวจประเมินแนวกระดูกสันหลัง อาคารเก็บถวา มีห้องนวดแผนไทยและแพทย์แผนไทยประยุกต์
หลับเหรอ
ทอดพระเนตรกิจกรรมการนวดเพื่อสุขภาพ
ง่วงนอนปะ
นวดเพื่อการรักษา
กินยา
ง่วงนอนยัง
และแพทย์แผนไทยประยุกต์
กินยา
รวมทั้ง
ไม่กิน
กิน
ห้องตรวจ
ยา
ยาเสร็จแล้ว
เอ็กซเรย์การเดินลงน้ำหนัก
อุ้ยดู
อืม
และเครื่องซีลิฟ
ยุงมันไปเกาะตรงแก้วแก้วนี่ของ
โครงการลงน้ำหนักเท้า